เชิญครับเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับหรือว่าถ้ามี พี่ๆสื่อมวลชนอยู่นะครับก็เราจะพูด อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายนะครับพี่น้อง นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะปิดท้ายโดย ให้พี่โรเบิร์ตนะครับมาพูด ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วนะครับก็ ฝากแชร์ด้วยนะครับพี่น้องครับก็เราจะได้มารับทราบ ด้วยกันทุกคนสำหรับทุกท่านที่ เป็นห่วงพี่โรเบิร์ตนะครับก็ตอนนี้ผม นะฮะอยู่กับพี่แจ๋วภรรยาพี่โรเบิร์ตนะครับเดี๋ยวจะมาพูดกันทีเดียวนะครับ นะฮะขอบคุณ จากใจจริงๆนะครับ นะฮะ ก็เราจะไม่อะไรเยอะมากมายตอนนี้คนดู 2,000 กว่าแล้วมานะครับ พี่แจ๋วเชิญครับมาเราจะได้ นี่พี่แจ๋วภรรยาพี่โรเบิร์ตนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นก็ พี่แจ๋วขอบคุณก่อนเนาะขอบคุณแฟนๆพี่แจ๋วคงจะดูคอมเมนต์เยอะเนาะ
ค่ะ
นะครับ พี่แจ๋วเชิญครับ
ขอบคุณทุก ความห่วงใยทุก ทุกแขนงทุก ท่านที่
ทุกกำลังใจ
ทุกกำลังใจ ที่ส่งมาให้พี่เบิร์ดนะคะ แล้วเราก็ ตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่แบบ
หัวเรียวหัวต่อ
หัวเลี้ยวหัวต่อช่วงวิกฤตจริงๆค่ะ เราก็เลยต้องออกมาขอ ความ ยังไงอะ
ให้ทุกท่านได้เข้าใจ
ให้ใช่ค่ะใช่ใช่ให้ทุกท่านได้เข้าใจว่าเราไม่ได้ห้ามไม่ให้เยี่ยมไม่ให้กีดกันไม่ให้แบบงดเยี่ยมงดอะไรแต่ว่า มันอยู่ในช่วงวิกฤต เราอยู่ในช่วงที่แพทย์ ทีมแพทย์กำลังดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ ก็เลยต้องออกมาพร้อมกับพี่บอลเพื่อ จะได้มาบอกให้ ทุกๆท่านทุกๆกำลังใจได้เข้าใจเราตรงนี้ด้วยค่ะ
ว่า หลังจากวันนี้
ค่ะ
เรา
หลังจากวันนี้ เป็นต้นไปนะคะ เราจะขอ ของดเยี่ยม เพราะว่าพี่เบิร์ด
กำลังจะดีขึ้น
กำลังจะดีขึ้นแล้วก็ทีมแพทย์เราต้องปฏิบัติตามคำสั่งของแพทย์อะค่ะ
ครับ
คือแพทย์ตอนนี้ต้องการให้พี่เบิร์ดพักผ่อนอย่างเต็มที่เพราะ โดยที่การใช้ยาของแพทย์ด้วย
อืม ครับ
เขาจะต้องพักผ่อนให้ได้เต็มที่
ฮะ
แล้วก็ในการต้องออกซิเจนน่ะต้องมีตลอดสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาเยี่ยมเขาต้องถอดออกมาถอดสายออกซิเจนเพื่อจะต้องลุกขึ้นมานั่งคุยแล้วทีนี้
อืม อืม
ระดับของออกซิเจนมันก็ทำให้ มันลดต่ำลงซึ่งมันเป็นอันตรายกับตัวพี่เบิร์ดด้วย
อืม
ค่ะแพทย์ก็เลยต้องขอสั่งนะคะคือสั่งทางเราด้วยว่า ให้เราแบบ
เคร่งครัด
เคร่งครัดในเรื่องนี้อะค่ะ
อืม
ใช่ใช่
เพราะบางทีเราไม่ทราบว่าคนมาเยี่ยมนะโอเคมีเจตนาเดียวคือมาให้กำลังใจ
ใช่ เจตนา ถูกต้องค่ะ
แต่เราไม่ทราบว่าบางทีท่านเนี่ย อาจจะเป็นไม่สบายอะไรมาหรือเปล่านู่นนี่นั่นเราไม่ได้ว่าใคร
อือฮึ ใช่ใช่ คือช่วงนี้เขาร่างกายอ่อนแอคือติด
ไม่เราพูดเลย
อืม
เชื้อง่ายได้ง่ายมาก
ผมพูดอะไร
ครับ
ค่ะอย่างนี้เลยคือติดเชื้อ
ไม่ผมพูดอะไร
ทั้งติดเชื้อ ปอดติดเชื้อในกระแสเลือดคือมันติดได้ง่ายมาก
ครับ ใช่
ซึ่งทีมแพทย์
ไม่ไหว
จะห่วงตรงนี้มากๆค่ะ
อืม
อย่าพูด
นะครับก็
จบ
อ่ะนะครับก็พี่แจ๋วคือให้กำลัง ขอบคุณทุกกำลังใจ
ใช่
นะครับแล้วก็เหมือนที่พี่แจ๋วบอกว่าอยากจะ ให้ความร่วมมือนะครับเดี๋ยวพอพี่เบิร์ดแข็งแรงดีขึ้นมามาเยี่ยมได้เลย
ได้ได้
นะครับมาเยี่ยมได้เลยนะครับพี่น้องทุกคนนะครับเราจะไม่
ใช่ค่ะ
ยืดเยื้อนะครับพี่น้องครับผมว่าตอนนี้ทุกคนนะครับ
นั่งก่อนนั่งก่อน
ก็อยากจะเห็น
นั่งก่อน
พี่โรเบิร์ต
เอาหันไปทางนู้น
เราจะให้พี่โรเบิร์ตนะครับขอบคุณ ถูกต้องครับปาฏิหาริย์ต้องมีจริงใช่ครับและตอนนี้พี่โรเบิร์ตกำลังจะดีขึ้น ผมอยากจะให้พี่โรเบิร์ตได้พักผ่อนได้เต็มที่และให้ความร่วมมือกับทาง
ค่ะเถิบไปอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง
คุณหมอทีม ที่เข้ามาดูแล
นิดนึง
นะครับเพราะเขาขอมาว่า หรือว่าใครอยากจะส่งอะไรมายินดีครับยินดีนะครับ เราอยากให้ความร่วมมือกับคุณหมอนะครับเพราะคุณหมอบอกว่าตอนนี้ พี่เบิร์ตต้องพักผ่อนเยอะมากๆนะครับเพราะตอนนี้พี่เบิร์ตพักผ่อนน้อยมากเอาละครับพี่น้องครับ ก็ เราขอ ให้ทุกท่านได้ฟังจากปากพี่เบิร์ตนะครับแล้วพี่เบิร์ตก็จะพักผ่อนครับพี่น้องครับเชิญครับ พี่เบิร์ตครับ
สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านที่เมตตาและห่วงใยพวกเรานะ ศิลปินตลก ด้วย หรือจะเป็นแฟนคลับด้วยก็ดีนะ ช่วงนี้ที่ต้องออกมาขออนุญาตงดเยี่ยมสักระยะหนึ่งก็เนื่องจาก เราต้องให้โอกาสกับทีมแพทย์พยาบาลเขา ได้ทำงานกันอย่างเต็มที่ ผมก็อยากจะหายได้กลับมาเจอกับทุกท่านเหมือนเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นแล้ว ร่วมด้วยช่วยกันเข้าใจกันอย่าโกรธเบิร์ดนะครับ เดี๋ยวเบิร์ดหายแล้วเบิร์ดจะแจ้งให้ทราบแล้วค่อยมาเจอกันนะครับ
อืม
ขอบคุณทุกท่านครับ
โอเค โอเคนะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจนะครับ ขอบคุณแทนพี่โรเบิร์ตขอบคุณแทนพี่แจ๋วด้วยนะครับ ก็ ปิดและจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากจะฝากของมาเยี่ยมได้เลยนะครับ หรือว่าใครมาแล้วเอาของมาฝากได้นะครับ แต่ว่าของดเจอพี่เบิร์ดนะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ